การที่ทำงานหนักทุกวันเหนื่อยทุกวัน แล้วก็ยังมีเงินไม่พอใช้สักที คุณรู้ไหมว่าการทำ Flipping อสังหา คือการลงทุนที่คุณนะคะสามารถทำควบคู่กับงานประจำได้ด้วยนะจำสิ่งที่คุณจะต้องทำเลย คุณจะต้องหาความรู้และมีความรู้เพื่อให้คุณนะคะสามารถวิเคราะห์ทรัพย์ได้ และเลือกทรัพย์ที่เข้าใจทรัพย์นั้นที่สุดถูกต้องที่สุดเข้าในพอร์ตของคุณค่ะ หากคุณจะต้องใช้ทีมงานนะคะ ก็สามารถที่จะให้เขาค่ะ ช่วยเข้ามาดูแลในเรื่องของการรีโนเวทตกแต่งเพื่อประหยัดเวลา แล้วก็คุณแค่ดูเรื่องของการจัดการงบ แล้วก็การลงทุนของคุณเท่านั้นเองค่ะ และอันนี้นะคะก็คือการจัดการเวลาอย่างชาญฉลาดค่ะ หากคุณทำอสังหาควบคู่กับงานประจำของคุณนะคะ สิ่งที่คุณจะสามารถทำได้ก็คือในช่วงวันหยุดนะคะ หรือหลังเลิกงานค่ะ หาข้อมูลนะคะในออนไลน์เพื่อที่จะเอาไปลงมือทำนะคะ ลงพื้นที่วันที่คุณหยุดค่ะ แล้วก็สามารถไปเจอผู้ซื้อได้หรือผู้ขายได้ในวันที่คุณไม่ได้ทำงานนั่นเอง ลองจัดเวลาของคุณให้ดีนะคะ และอีกข้อหนึ่งก็คือการใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ค่ะทุกคน ณ เวลานี้ตอนนี้นะคะ คุณสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีในการร่นระยะเวลาของคุณได้ ไม่จำเป็นจะต้องไปเจอตัวนะคะ ทุกอย่างบนโลกออนไลน์ สามารถที่จะทำให้คุณนะคะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายวันโอนได้ เจอกับผู้ซื้อทางออนไลน์ได้นะคะ สามารถปิดห้องปิดการขายทำสัญญาออนไลน์ได้เลยค่ะ ลองหาเทคนิคตรงนี้นะคะทำเพื่อเพิ่มมูลค่า แล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับตัวคุณกันค่ะ และตัวอย่างของผลสำเร็จการันตีนะคะ นักเรียนจอยหลายคนเลยค่ะ ที่เรียน Flipping อสังหาไปนะคะนำไปลงมือทำจริงนะคะ แล้วก็สามารถทำกำไรจากการทำ Flipping อสังหาหลัก 6 หลัก 7 หลักเลยนะคะทุกคนไม่จำเป็นจะต้องลาออกจากงานประจำด้วยค่ะ เพียงแค่คุณแบ่งเวลาให้เป็น และจอยเชื่อค่ะว่าคุณเองก็เป็นคนหนึ่งที่ทำได้ เพียงแค่มีทรัพยากรที่เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ลงทุนเพียงเล็กน้อย ในระหว่างที่เลิกงานหรือวันหยุดของคุณนะคะ เพื่อเพิ่มรายได้นะคะ หลักแสนหลักล้านให้กับตัวคุณเองค่ะ
ถ้าคลิปนี้ดีแล้วก็สามารถลงมือทำได้จริงไปลงมือทำแล้วได้ผลยังไงคอมเมนต์มาบอกจอยหน่อยนะคะ
และหากใครนะคะที่สนใจคอร์ส Flipping อสังหา From Zero to Hero นะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ @naayuu แอดหน้าอยู่นะคะ แล้วก็ทักแอดมินมาได้เลยค่ะว่าสนใจคอร์สเรียน แล้วเจอกันนะคะทุกคน